สบายดีทุกคน สบายดีแล้วก็สวัสดีเด้อ นี่สาวนิด พามาเบิ่งความน่าฮักของน้องแพะเนาะ แล้วก็น้องแมว เอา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 ดีดดองดอง เพิ่นสิอันนี้มา แต่แบะมันสิอันนั้นเฮ็ดใส่เพิ่น แบะน้อย สะดือยังบ่ทันได้หลุด เพราะว่าสาวนิดบ่ได้ตัดให้ แต่ว่าเพิ่นก็กำลังแห้ง เอามา คันสิเอานี่ เอาหมากส้มนี่ มักคือหยังนี่หมากส้มนี่พี่น้อง และสาวนิดมักกินส้มเด้ทุกคน อย่า คือสิจกตามัน เบิ่งกูซิมเบิ่งดูมันแซ่บบ่ พอได้อยู่ มักแฮง นี่ มันเบิดอ่ะ อย่าไปชนแมวน้อย อย่าไปชนแมวน้อย อย่ามาหากล้อง มันยังมันเบิดเลยลูกนี่ มันบ่มีหยังนี่ มันเบิดเลยนี่ อ่ะ มันเป็นมาดมขากล้อง ดมหาหยังบัด ดมหาหยังเด้ ดมหาหยังเด้ บักหล่า กับกองขี้กับกองเยี่ยว มันหยัง เอา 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 แล้วมันจุบกล้องเฉยบัดนี้ มันสิเข้าไปเล่นนำแมวหน่อย สิเล่นให้มันเข้าไปเล่นนำแมว อะหยัง ลูกเจ้ามันเล่นอยู่นี่ มันกำลังเล่น ก่อนทาง ก่อนทางไง มึงหลับไปดูทีไปนะ ทางมาเมอ ก่อนทางไง เจ้าเพิ่นเฮ็ดติเอ้าเอ้าเอ้า เมื่อกี้นี่ตก เมื่อกี้นี่ตกหนองสระ เอ้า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 มันโดด เอาหมอนี่ก็จอบอยู่จังได๋แม่มันสิมาซนเพิ่น มันไล่ซนอีหลีเด้ เมื่อก่อนข้ามมักขี่ใส่เฮือน มักขี่ใส่ในเฮือนอันนี้นะ มักแท้ๆขี่ใส่ในเฮือนย่าบอกบ่จื้อจักเทื่อ บอกเอาไปขี่อยู่นอกขี่อยู่นอก เด็กๆกำลังแบบ เพิ่นกำลังเงินเริ่มแข็งแรงขึ้นแต่ทุกมื้อทุกมื้อ เอามาทำไม มาไหม มีแต่ตัว เถิกๆซะมีแต่ตัวผู้ ไปอีกไปอีกไปอีก มันสิพาลูกตกน้ำหั่นนะ มันก็แล่นหวน ไปเลยไปเลย แม่เข้าไปเลย เอาเอาเอาโดดซับโดดซับ เอากระโดดกระโดด หากินอะไรเอ่ยมันกินอะไรเอ่ย หนูกินอะไร เหี่ยวอีกเลย เหี่ยวอีกละ เริ่มทำการสำรวจโรคแล้ว ไม่ใช่โรคโลก เริ่มทำการสำรวจโลกแล้ว เด็กน้อยสองตัวนี่ เกือบ เกือบ เกือบแล้ว ถุงทองของอีแม่ กิน กิน โอ้ย สิไปสอเขาอะไร โอ้ มันก็เผ็ดอยู่ เบิ่ง ก่อนเงินเด้อ อย่าเด้อลูกเด้อ โอ้ย เอา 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 อ้าว มันมาแต่ไสฮะ ก้อนเงินของย่านี่มาแต่ไสลูก อีหล่าดื้อได้อีหล่าน่ะ เฮ้ย อีหล่าดื้อๆ ได้ อีหล่าว่าบ่ฟังความย่า อีหล่าว่าบ่ฟังความย่า มานี่ดู ว่าอะไรเถียง เถียง เถียงเป็นแท้ๆ บ่ทันทีใดก็นอนเลย โอ้ย โอ้ย หาว หาวแล้ว หาวดูหาวดีแท้เว้ย มันไม่ได้นอนบ่เมื่อคืนนี้นะฮะ ก่อนเงิน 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 ไอ้ ลูกจะกินนมก็ไม่ให้ลูกกินนมเลย ใหญ่นี่ เคลียร์เลย เคลียร์เลย <laughs> โอ้ย ดีดดอง ดีดดองอยู่ ดึงดึงดองดอง เริ่มหาอะไรกินแล้ว แงบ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 แล้ว เริ่มหาอะไรกินแล้วครับ ไปแล้ว ไปแล้ว มันหยังอะ หือ ให้ลูกกินนมดีๆ <laughs> ทำไมมันดีดจังเลย ดีดดึงดึงดองดองเลย จะพากันไปไหนล่ะทีนี้ หืม พากันไปไหนเด้ พากันไปไสเด้ พากันเข้าคอกอีกแล้วบ่ เข้าดูเดี๋ยวคอก เข้าไปหยัง มันมีหยังในคอก หืม มันมีอะไรเอ่ย เอ้า เอ้า ดีด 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 เอ้า โอ้ยเนาะ แค่ไม่กี่วันเองยังซนขนาดนี้ ถ้าเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยจะขนาดไหนเนี่ยพวกเธอ กินนมละ กินนมละ ดู เดอะนมดึงดึง โอ้ย สังกะสีก็นะ อียา อียา มันกินนมกังแล้วหรือ กินนมกังแล้วหรือ <laughs> โอ้ย โอ้ยเนาะ ແມ່ນຫຍັງຍິງ? ຫື ແມ່ນຫຍັງ? โอ๊ย เธอมาเดอะกล้องฉันทำไมเนี่ย ແມ່ນຫຍັງລູກ? ຖົງທອງບໍ່ຕ້ອງມາດອກລູກ ແບ້ຊິຊົນບັກຫຼ້າ. ໂອ້ຍເນາະ. ຄອກໄກ່ກັບສາວນິດກໍວ່າຊິເກັບກ່ອງອັນນີ້ໄປເຜົາຈູດຖິ້ມ ເພາະວ່າມັນດົນແລ້ວ ມັນຫຼາຍປີແລ້ວ ມັນເລອະ ມັນເປື່ອຍ ມັນອັນນັ້ນ. ດີດດຶງໆເລີຍ. ເອົາ ขึ้นไปทำไมเนี่ย ເບິ່ງ ຈັກເພິ່ນຂຶ້ນໄປສຳຫຼວດຫາຫຍັງບາດນີ້. ไม่รู้ว่าเขาสำรวจหาอะไรนะทุกคน นี่คือรายการสำรวจสัตว์ <laughs> สำรวจน้องแพะน้องแมว มีตัวอะไรส้มๆอยู่ตรงนั้นฮะ ดู นางก็ดูแบบดูแลลูกดีๆ ลูกก็ดื้อดื้อ <laughs> ເອົາ สาวอันนี้ เอ้า ตัวนั้นไปไหนเลย เฮ็ดอะหยัง เฮ็ดอีหยังเด้ อีหยังเด้ อ้าว มีตัวอะไรส้มๆ มานอนแถวนี้ มานอนเฝ้าทำไมเนี่ย หือ นี่ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย <laughs> อุ้ย อุ้ย โดย มันหยัง จึง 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 อะ ตึง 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 บักหล่าบ่ต้องเข้ามาเลย ออก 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 ที่นอนนะเนี่ย ชอบแอบมา เอากินอะไรอ่ะ โอ้ย กินใบไม้แห้ง แข้วบักหล่านะลูก แข้วบักหล่าป่งแล้วบ่ หือ เบิ่งดู เบิ่งดู แข้วมันป่งแล้วบ่ มันสิกินนี่ หือ ไปแล้วนะคะทุกคน ขอบคุณมากๆ เด้อ ที่แวะมารับชมนะคะ ขอบคุณมากๆ เลย ขอบคุณหลายๆ ขอบใจหลายๆ เด้อเจ้า ขอบใจหลายๆ เด้อ นี่เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งหน้าเพิ่น อุ้ย นุ่มแต่ขนน่ะ อุ้ย ขนนุ่มๆ มากเลย ขนนุ่มมากเลยอะ ลุกแล้ว ลุกเดินแล้ว จะเดินไปอีกแล้ว เดินไปหาแม่แล้ว เธอจะเดินไปหาแม่หรือเดินมาหาฉัน อ้าว เดินลงที่เดิม นอน โอเค นอน ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย